อยู่ไหนกันครับเนี่ยอยู่ไหนกันครับเนี่ย
อยู่สิงคโปร์อยู่
มารีนาเบย์
มารีนาเบย์
อ๋อจะเดินไปไหนกันต่อเนี่ย
ตอนนี้จะไปหาเมอร์ไลออน
เมื่อไร
มาแล้วออนอ้าวแล้วตรงนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
เหมือนเมียนโอยเต้
แล้วไอ้อะไรนั่นน่ะกลมๆอะไรนั่นน่ะ
อันนั้นตึกเปลือกส้ม
ส้ม
อ๋อแล้วไอ้เนี่ยล่ะดาวเรืองชิงช้าสวรรค์บ้านเราไหม
เหมือน
ถูกเหมือนมาก
เขาอ๋อเหรอ
เรียกว่าอะไรวะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สิงคโปร์ฟลายเออร์
อ๋อ
อยากขึ้นน่ะตั้งหลายร้อยเลย
อยากขึ้น โอ
แต่ไม้
้
หมดแล้วแหละ
บอกว่าเงินหมดแล้วอ่ะ
<laughs>
จะไม่ได้พอกินข้าว
เออเมื่อเช้ากินอะไรกันมาเนี่ย
เมื่อเช้ากินอาหารเกาหลี
อาหาร
เอ
มา
เกาหลีค่ะเมื่อเช้า
้ย
เลิศปะล่ะ
เป็นอาหารที่บ้านว่างั้นเถอะ
เหมือนเลย
คุณเคยไงกิมจงกิมจี
คุณเคยค่ะ
โอ
ไม่แตะเลยตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ
้ย อ๋อ
เม็ดใหญ่มาก ตึกบ้านเขาใหญ่มากนะเนี่ย
อันนั้นตึกทุเรียนนะอันนั้นตึกทุเรียนนะคะตึกเปลือกทุเรี
เหมือนไหมเหมือนไหม
อ่
ยน
ถ้ามองไกลๆน่าจะ
า
นะคะโอเคนะโอเค
ครับผมครับ ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงมารีนาเบย์
เราเรื่องไหมถอดรองเท้า
แม้ว่าปากปวดขามากเลยอ่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เหรอ โอเคโอเค เป็นไงได้ยินข่าวเมื่อคืนไปเที่ยวกับใครมาล่ะครับคุณแก้ม
เมื่อคืนไปเที่ยวกับแฟนมา
อ๋อ ดาวเรืองได้กินข้าวมันไก่ไหมดาวเรือง
ไม่ได้กินเลยได้กินอาหารเกาหลีแทน
อ๋อ
กินไม่เป็นเลยอ่ะ
ไอ อาหารอะไรนะอินเดียนี่อร่อยไหม
จะอ้วนเลย
ทำไมอ่ะ
เป็นมามัสมั่นว่า
ใช่
อ้าวแล้วทำไมสาวิตรีกับดาวเรืองมันต้องถอดรองเท้ากันทำไมเนี่ย
มัสมั่นอะไรเงี้ย
ปวดอ่ะใส่รองเท้าสูงนี่หลักฐานท่านั้นน่ะ
โชว์หลักฐานในคลิปต้องโชว์หลักฐานโชว์หลักฐานแล้ว
โอ้
นี่เอาอย่าถ่ายขานะ
โอ้โอ้โอ้
ขาสวยก็น่า ขาสวยก็น่าอะไรอ่ะขาสวยก็น่า คนนี้เขาพยายามที่จะถ่ายตัวเอง
ถ่ายตัวเองโอ้
แบบร่างกายเริ่มขาดวิตามินซีแล้วอ่ะ
อยากกินอะไรต้อมอยากกินอะไร
อยากกินวิตามินซี
อย่างเช่นผลไม้อะไรนะ
จริงๆได้มาจากอะไรอ่ะ
วันที่ขึ้นรถแล้วได้วิตามินซีมาหนึ่งผล
เออ เออเออ
แล้วเมื่อวานเจออีกเมื่อกี้ก็เจออีกโอ้ย
เราได้กินหรือเปล่าไม่ได้กินถึงว่าเราซีดเซียว
ไม่ได้กิน ได้แต่มองได้แต่มองวิตามินซีมีเจ้าของแล้วจับจองไม่ได้
ไอแตมหอ
ถามน้อยสิน้อยอยากกินอะไร
น้อยจะกินอะไรน้อย
ตับ
โรตีหรือเปล่า
โรตี ใส่ไข่ในกล้วยด้วย
จริงเหรอ
ไม่ความคิดเลย
แล้วซื้ออะไรไปฝากเพื่อนอ้วนที่กรุงเทพบ้างเนี่ย
มีช็อกโกแลตรอยยิ้มนะ
ฝากรอยยิ้ม
หากรอยยิ้ม
ฝากรอยยิ้มแล้วก็พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
อะไรนะ อะไรโอ้ยไม่พูดออกสื่อ ออกสื่อไม่กล้าพูด
เอาสื่อไม่ได้คือคอนดอมหรือสื่อเปล่า
ส
ที่เป็นแท่งๆไง
อ๋อดิโด
โอ้ย
แรงแรง แรง
ทับโบโลนไง
อ๋อธรรมนูญ
เป็นแท่งหนึ่ง
อ๋อต้องบอกว่าเป็นแท่งนะ
ต้องไปซื้อกัน
อ่า แล้วโดยรวมทริปสิงคโปร์นี่เป็นไงบ้างครับเพื่อน
สิงคโปร์
ก็ช็อปกระจายเลยค่ะ
โอเค
ๆช็อปกระจายเลย
แต่ว่าคิดเป็นเงินไทยสาวจีนหมดไป15,000แล้ว
แต่ขอโทษนะคะเงินจะกลับไปกินเมืองไทยค่ะเยอะมาก
ซื้อเสื้อฝากพ่อฝากแม่
ปักกิ๊กปัก
เอ๊ะอยากเห็นหน้าไอ้คนบางคนที่ซื้อกางเกงแพงๆอย่างเลยเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ต้องหันกลับไปหาคนพูดแล้วล่ะ
คนบางคน
ครับ
ตอนแรกกะว่าจะไม่ซื้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนสักพัก คิดยังไงคะถึงเดินกลับไปซื้อนาทีนั้นคิดอะไรอยู่
ที่ต้องเมืองไทยไม่มี
ก็คือเราเปรียบเทียบนะครับโอ้โหเรากินเบียร์ขวดละ250แหมกางเกงตัวละ3,000ไม่ยากเลยมาซื้อเลย
<laughs> อ่า
แต่พอวันนี้เพื่อนกุ้ง
อ่า
ดูกางเกงให้หน่อยออสดูพอไปถึงก็บอกว่า
พอดีจะซื้อกางเกงอะค่ะก็เลยให้เพื่อนออสไปดูให้
อ่าแล้วสรุปว่าเป็นยังไง
50 ดอลลาร์ เขาลด 50 ดอล
50 ดอล
50 ดอล
ลาร์ เหลือเท่าไหร่
ช่วย
เหลือเท่าไหร่ เพื่อนออสซื้อเท่าไหร่คะ
เอาซื้อมาเท่าไหร่เมื่อวานเราซื้อมาเท่าไหร่
129 ดอล
29
เพื่อนกุ้งซื้อ89เอ้ย79 ดอลค่ะ
79 ดอล
ไม่อยากจะแซง
วันนี้ออสก็เลยถอยไปอีกหนึ่งตัว
จ้ะ
ไม่
ซื้อให้ตัวเองซื้อให้พ่อหรือซื้อให้ใครคะ
เนี่ยกางเกงตัวเนี้ยประมาณ 3,000 กว่านะคะคิดเป็นเงินไทยแต่พอดูหน้าผู้ที่ใส่แล้วมันไม่ต่างกับ199อ่ะ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ไม่เถียงสักคำ
ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ดูป้ายไม่ดูราคาไม่ดูอะไรนะ199เลยค่ะ
อย่าว่าแต่กางเกงดูรองเท้ามันก่อน
accessory ก่อนตัว
เออ
เสื้อแว่น
ไม่เข้าหน้า
เข็มขัด
มีแต่ยี่ห้อทั้งนั้น
รองเท้า เกงใน
แต่พอใส่รวมกัน
นะถอดไหนดูหน่อย
ไม่เคยใส่
มีแต่ยี่ห้อทั้งนั้นแต่พอใส่รวมกันนะคะ
มันจะเป็นอย่างนี้
แต่นะครับอย่างหนึ่งอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
ครั้งแรก
ครับครั้งแรกที่สิงคโปร์ครับเพื่อนดาวเรืองครับมองกล้องหน่อยครับ คุณคิดยังไงคุณดึงผมไว้ คุณดึงผมไว้ทำไม
เอาเร็วๆแต่ดึงอ่ะ เอาเร็วๆฉันกลัวฉันก็เลยดึงไว้อย่าไป
แล้ว
ไปจากฉัน
รถหนีบตูดเพื่อนอ่ะ
พี่ดูสิ พี่ดูสิเขากำลังจะไปกับฉันแต่เธอไปดึงเขาไว้เธอจะไปดังเขาไว้ทำไมเขากำลังกดดัน
เออ เออ
ไปดีแล้ว
ฉัน เขากำลังดันเธอดึงโอ้ยอารมณ์เสียเห็นไหม
เออ
อารมณ์เสียเลยขอโทษเพื่อนต้อมย้ำมากดัน
ตูดโดนหนีบเลย เพื่อนโดนหนีบตูด เขากำลังดันฉันอยู่เธอดึงเขาทำไม
แต่อย่างหนึ่งอย่างไรนะครับนี่ไกด์น้องคนสวยของเรา
ไกด์ค่ะไกด์
สวย
ทำทุกอย่างครับ
ขอบคุณมา
ทำทุกอย่างพี่แปลเป็นไทยน้องพูดภาษาอังกฤษไป
ก
แบกภาระมา1 2 3 4 ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ถึงชางงี airport แล้วจ้า
อ๋อ จะกลับบ้านแล
จะกลับบ้าน้แล้ว
ว โอ้เป็นไงนั่งรถไฟ
ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะรู้สึกว่าเวลาน้อยเกินไป
อื
<laughs> เพราะไม่ค่อยได้เที่ยวเลยช้อปปิ้งอย่างเดียว
ม <laughs>
<laughs> ได้เที่ยวแค่แบบ กี่ชั่วโมงนะ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
เห็นว่าไปมารีนาเบย์ไปเจอดาราใครนะ
กะละแมวูดดี้นิชคุณโอ้โหใครจะคิดว่าจะเจอ
โอ้
ถามก่อนนิชคุณกับวูดดี้ใครหล่อกว่ากัน วูดดี้หล่อกว่านะ
ไม่รู้ดิ ว่าวูดดี้เหมือนกัน
วูดดี้นะ
วูดดี้วูดดี้วูดดี้
คิดเหมือนกันใช่ไหม
เราก็ว่า วูดดี้ เออแล้ว คุณดาวเรืองเขาไปไหน
คุณดาวเรืองตอนนี้เหรอฮะน่าจะจัดกระเป๋าอยู่จัดกระเป๋าอยู่คุณดาวเรืองจัดกระเป๋าอยู่นู่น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 
ทางนู้ น
กำลังเคลียร์กับคุณกุ้งอยู่ว่าอันไหนของมึงอันไหนของกู
แน่บรรยากาศนะครับสถานี airport ชางงี
วุ่นวาย
วุ่นวาย
ขายข้าวหลามเลยทีเดียวแต่แปะขายแขก
เอ๊ะเจอคนสองคนหน้าตาคุ้น
อ๋อสองตัวนั้น สองคนนั้นเขาทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ๆไม่รู้ครับ
แล้วเขากำลังจะไปไหนกันคะ
ไม่แน่ใจ
ไอ้ที่เห็นเป็นทองทองอันนี้คือฝนตกหรือว่าพลุหรือว่า
ไม่รู้อะไรของชาวบ้านเขาทำมาเนี่ย
มันคืออะไรนะ แต่ก็สวยดีเนาะ
อ๋อมันน่าจะเป็นโลหะที่สะท้อนไฟจากข้างล่างเนี่ยนะครับ นี่ไฟข้างล่างและนี่น่าจะเป็นพวกสแตนเลสแล้วเปิดไฟใส่กลางคืนมันก็เลยลวงตา เหมือนกับเต้นตามระบำเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังเหนื่อยครับพี่น้อง
เหนื่อยขนาดไหนครับ
เดินทางมาเรียกอะไรนะรถไฟฟ้าอะไรสักอย่างเลยแต่ว่าใต้ดินก็ไม่ใช่นะแต่ว่า
เขาเรียก MRT รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอมันผุบผุบโผล่ไหม
อ่าฮะ
เดี๋ยวมันก็ลงใต้ดินเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปบนดินโอ้แม่เจ้าเว้ย
เวลาจะเปลี่ยนแต่ละทีน่ากลัวมากนะพู
เบรกแต่ละทีนี่นึกว่ารถเมล์แถวกรุงเทพกึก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 
เสียง เพื่อนเราเมารถไปหลายคนแล้วนะ <laughs> เพื่อนเราเมารถไฟฟ้าด้วยนะจะบอกให้
ใช่ ใช่
เออ
ดีดีดีชอบ คนเยอะวุ่นวายแต่เป็นระเบียบ
appreciate ไหม
สุดยอดเลยชอบมาก
ชอบมาก